พร้อมนะ โอเค
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับเจนนี่วันนี้มาร่วมงาน Creator แดน
ค่ะรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆ Predator จะชอบอะไรที่มันแบบไม่มีอยู่จริงอยู่แล้วชอบความแฟนตาซีอยู่แล้ว ซึ่งหนังเรื่อง Predator คือบอกเลยว่า เฮ้ยเราอยากดู นักแสดงหญิงคนนี้มาก เพราะว่าเขารับบทที่ท้าทายมากเอลแฟนนิงใช่เพราะว่าเขาแบบจะมีแค่ท่อนบนเจนก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยการแสดงเขาจะเป็นยังไง ใช่
วันนี้เราเป็นตัวแทนฝั่งแบบ
ถูกต้องค่ะ ใช่เราก็ได้รับบทเป็นตัวแทนวันนี้มาเปิดงานค่ะ ใช่ก็คือเป็นเทียค่ะ ในเรื่องชื่อเทีย ก็ดีใจค่ะ
ในส่วนตัวเดี๋ยวชอบหนังไซไฟแบบนี้อยู่แล้วถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เขาคงบอกว่ามันจะเป็นภาคต่อต่อไปจักรวาลต่อไปเราเนี่ยอยากจะเชิญชวนให้คนมาดูยังไงบ้าง
คือบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ ลุ้นเนาะว่าปกติทุกคนจะมีภาพจำว่า Predator คือตัวร้าย แต่ครั้งเนี้ย Predator ได้เป็นพระเอก แล้วที่มาที่ไปทำไมเขาถึงร้ายล่ะ แล้วทำไมตอนนี้กลับมาดีล่ะ แล้วมันปูไปถึงโลกหน้ายังไง อันเนี้ยต้องคือน่าติดตามมากๆว่าปมคืออะไร จุดเริ่มต้นคืออะไร แล้วจะไปต่อยังไง คือภาคนี้ยังไงก็ต้องดู
เรียกได้ว่าไซไฟเต็มที่
ถูกต้องไซไฟเต็มที่เต็มเหนียวก็คือไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้วค่ะ
ครับวันนี้มาในลุคแบบนี้แบบเป็นยังไงบ้างชอบไหมกับ
ลุคก็เป็นอะไรแปลกใหม่ค่ะ เพราะว่าไม่เคย ใส่ผมเนี้ยเนาะมันก็แปลกๆเจนก็ดีใจค่ะ อยาก cover ตามในหนังอยู่แล้วค่ะ เรื่อง Predator ค่ะ เป็นเทีย
เอาวันนี้ฝากงานฝากหนังเรื่องนี้ที่จะออน
ค่ะ ค่ะก็ฝากดูกันด้วยนะคะ Predator นะคะ on วันที่ 6 พฤศจิกาคมนี้นะคะ พฤศจิกาคม
พฤศจิกายน
โทษค่ะเป็นคนนอนน้อย เอาใหม่ 5 4
เอาใหม่5 4 3 2
ทุกคนคะฝากเรื่อง Predator ด้วยนะคะ บอกเลยว่าจะ on air ฉายในโรงทุกโรงภาพยนตร์วันที่ 6 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ห้ามพลาดครับ
วันนี้มาเป็นเพียแล้ว แล้วเป็นนางเอก MV ล้านวิวแล้วทราบยังคะ
เหรอคะ จริงปะเนี่ยเฮ้ยดีใจจังเลย
เป็นไงคะรู้สึกยังไงบ้างคะกับผลงาน MV ชิ้นนี้
ก็ตั้งใจค่ะ ตั้งใจอาบน้ำครั้งใหญ่เพื่อไปถ่าย MV คือบอกเลยว่าชุบตัวเลย คือหมักไว้นานแล้วก็อาบแบบยิ่งใหญ่ค่ะ เพราะว่า ก็ไม่ค่อยเห็นเจนิสลุคแบบนั้นเนาะที่แบบว่าเฮ้ยทาปากแดงใส่ชุดแดงอะไรอย่างเงี้ยคือตั้งใจเลย
ศิลปินเขาแซวคุณด้วยว่าอาบน้ำเสือ
ใช่ค่ะ ก็อยากให้น้องๆได้แบบว่า เอ้ยนางเอก MV คือเจนก็เป็นนางเอก MV ครั้งแรกของ ATLAS เหมือนกัน ที่แบบถูกเชิญไป ก็อยากให้น้องประทับใจค่ะ
ทำงานกับน้องๆเป็นไง
โอ้ยตลกมากเลยค่ะ น้องคือแบบ คือเป็นคนตลกมากจริง ๆ ก่อนหน้านี้คือเคยเจอกันอยู่แล้วด้วย ใช่แล้วก็เฮ้ยทำไมน้องน่ารักตอนแรกเจอกันไม่รู้จักค่ะ เจนยังถามเลยว่าอุ้ยทำไมร้องเพลงเพราะอ่ะ เอ้ยถามเลย ตกใจแล้วผู้ช่วยสะกิดนั่นเขาวง ATLAS เหรอเขาชื่ออะไรเราไปต้องมาแอบดู IG อุ้ยเขาดังอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตื่นเต้นค่ะแล้วเขาก็มาชวนเราไปเล่นนางเอก MV ดีใจมากค่ะ
บรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้างคะ
คือทุกคนมีความสามารถค่ะเต้นเต้นอะไรคือสนุกค่ะแล้วเจนก็ไปในบทบาทนักแสดงเนาะเราก็ผู้กำกับสั่งอะไรเราก็ทำตามบีฟค่ะ
กับเป็นคุณเติร์ดที่เติร์ดด้วยเป็นไงบ้างคะร่วมงานกับคุณเติร์ด
ถูกต้อง พี่เติร์ดเน้นตลกอย่างเดียว improvise ทำเลยคือนักแสดงทำตามอารมณ์อยู่แล้วยิ่งเจนกับไนท์เงี้ยเข้าคู่กันบ่อยคือพูดไปเรื่อยเลยทำอะไรทำเลยก็เล่นกันไปก็ภาพที่เห็นนะคะก็ได้งานแล้วก็ได้งานแล้วก็ได้เล่นด้วยคือเรียกได้ว่าสนุกทำสิ่งที่สนุกมันไม่รู้สึกเลยว่าเราเหนื่อยหรืออะไรเราชอบทุกอย่างมันคือ passion
คู่กับคุณไมค์ด้วยแล้วอย่างนี้เจนิสกับไมค์คู่กับละครได้เกิดขึ้นบ้างไหมคะ
การละครเหรอคะเจนคิดว่าน่าจะมีนะเขาก็ฝากฝังด้วยนะคะผู้จัดหลายๆคนถ้าใครเห็นแบบว่ามวลสารเอ่ยใดอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูค่ะ
นอกจากฮาค่ะผลงาน MV แล้วเนาะก็ยังมีคอนเทนต์ต่างๆด้วยเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้เห็นมีคอนเทนต์กับน้องๆหลายๆคน
ค่ะก็เราไปร่วมงานที่ไหนเนาะเราก็รู้ว่าน้องๆมีฐานแฟนบางทีแบบ ฐานแฟนเนี่ยอยากจะเห็นแบบมุมน่ารักน่ารักของน้องๆเราก็รู้สึกว่าเราเข้าใจอ่ะเรารู้ว่าแบบคนเป็นติ่งเขาอยากเห็นคนเป็นแบบแฟนคลับเขาอยากจะเห็นมุมไหนของน้องเวลาน้องน่ารักน่ารักเราอยากจะเก็บไว้ทั้งหมดแล้วก็เอามาให้แบบแฟนๆได้ชมกันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆน้องขมิ้นเนี่ยเป็นติ่งเราเข้าใจเลยขมิ้นคือเป็นแบบเป็นติ่งแม็กนัทแล้วเรารู้เลยแบบเฮ้ย คือแกร้องไห้เลยเหรออะไรเงี้ย แล้วเราก็เลยเข้าใจว่าเฮ้ยการเป็นแฟนคลับใครสักคนอะแล้วเราเฝ้ารอเขาการเติบโตของเขาอะมันดีอย่างนี้นี่เองเจนก็เลยแบบรู้สึกว่าการทำคอนเทนต์อะมันได้ทำให้ฮีลใจแฟนๆด้วยก็เลยทำต่อค่ะทำไปเรื่อยๆ
นี่เราแบบงานบ่อยหลายๆคนแบบอยากรู้เคล็ดลับว่าเราดูแลสุขภาพของเราเอง
คืออย่างที่บอกค่ะเวลาเราทำงานที่เรารักหรือว่าทำอะไรที่มันเป็น passion นะคะเราก็ไม่เหนื่อยเราอยากให้วันหนึ่งมี72ชั่วโมงเราไม่อยากนอนเราอยากทำงานเราชอบทำงานงานเข้ามาได้อีกนะคะ
หลายคนก็แซวว่าแบบไม่อาบน้ำนี่เป็น signature นะลูก
ไม่แต่ช่วงนี้อาบน้ำบ่อยนะคะจริงๆคือค่าน้ำนี่ขึ้นเยอะเลยค่าน้ำขึ้นเยอะมากตอนนี้คือเตียงคิดถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ใจก็เป็นคนชอบแบบติดเตียงดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยแบบหน้าที่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องอาบน้ำกันบ้างค่าน้ำก็ขึ้นกันไป ใช่
สำหรับแฟนๆที่รอติดตามผลงานเราอยากให้ฝาก สุดท้ายละ
ค่ะก็แฟนๆนะคะไอ้เพื่อนรักจอตั้งจอแนวนอนทั้งหลายพวกแกวันเนี้ยฉันเป็นดาราอีกแล้วแก ดาราเป็นยังไงก็ช่วยกันสอนด้วยนะไอ้เพื่อนรักคอยบอกคอยเตือนกันด้วยนะจ๊ะเธอ
โอเคค่ะ
ค่ะ ถ่ายรูปไป
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะก็นี้เลยค่ะหนึ่งสองสามค่ะอีกทีนึงค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ นี่ต้องมีนะลูกก็มีนะหนึ่งสองสาม ตัวอะไร เออ เออ